จ้า มื้อนี้น้องสลาสาวพิดน้อยได้อ่อมไก่ใส่ผักชีลาวจ้า อ่อมพวงไก่ มีแต่ไข่เน้นๆเลยจ้า วันนี้มากินข้าวกับหนูพิษนะจ้า หนูพิษได้อ่อมพวงไก่ ไข่เยอะแยะเลยจ้า ไข่น้อยไข่ใหญ่มีหมดเลย วันนี้มากินข้าวกับหนูพิษนะจ้า มากินข้าวกับหนูพิษ น้องสลาสาวสมพิศน้อยเฮ็ดอ่อมไก่แซ่บแซ่บมานี่แม่จ้า ไข่นิ่นๆด้วยจ้า ไข่นิ่นๆเลย อ่อมใหม่ๆร้อนๆเลยจ้า วันนี้มากินข้าวกับหนูพิษนะ ไข่นิ่นๆ ไข่ใหญ่ๆ ไข่เล็กไข่น้อยมีหมดเลย วันนี้แวะมากินข้าวกับหนูพิษนะจ้า ขอบคุณกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยๆด้วยนะจ้า น้องสลาสาวสมพิศน้อยขอขอบบุญขอบคุณ เอื้อยอ้ายทุกกำลังใจจ้า วันนี้ก็มีอ่อมไก่ ให้พี่ๆแม่ๆกินกันจ้า หอมผักชีลาว โอ้โห ไข่ใหญ่ๆเลย